สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำกะบับนะคะ เคบับค่ะ เป็นเนื้อบดของเป็นเนื้อแพะนะคะเนี่ยแม่ย่ากำลัง นี่ค่ะ หน้าตาก็ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อบดค่ะ เนื้อแพะบด ธรรมดาเขาต้องไปย่างไฟนะคะ แต่แม่ย่าเอามาพลิกแพลงเอามาอบนะคะ เอามาอบในเตาแบบนี้นะคะ ก็เป็นสีสันลักษณะอย่างนี้นะคะ ธรรมดาที่เป็นสีดำๆนี่ก็คือผงโซมากนะคะ แม่ย่าใช้เนื้อแพะสองร้อยกรัมนะคะ ผสมกับหอมหัวใหญ่นะคะ สุกแล้วเราปิดไฟได้เลยค่ะ หอมหัวใหญ่แล้วก็ใบ พาสลีย์นะคะ ถ้าเราจะมาดัดแปลงนะคะ เราก็ใช้ ถ้าบ้านเราไม่มีใช่ไหมคะ เราก็ ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ย่า ไม่ได้ เดี๋ยวเทนะคะ ขอโทษทีนะคะ เทลงไป ไปก่อน เสร็จแล้วนะคะ พาสโทษทีนะคะ ก็รูปลักษณะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือกระบับของเรานะคะ เราก็เสิร์ฟแม่ย่าล้างมือแล้วนะคะ เราก็เสิร์ฟกับ ผักดองนะคะ เขาก็มี นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีผักดอง นี่ค่ะ ลักษณะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเนื้อแพะของเราค่ะ ที่แม่ย่าทำ เนื้อแพะบดนะคะ เรา นี่มันมันมันเยอะเนาะ เพราะว่าแม่ย่าเอามาวางซ้อนกันนะคะ โอเคค่ะ แม่ย่าก็เอามันไปทอดนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นผักดองนะคะ เป็นหัวหอมดอง แครอทดอง แล้วเราก็ เสิร์ฟกับมะนาวนะคะ เพราะเราถ้าชอบความเปรี้ยวเสิร์ฟกับมะนาว นี่ก็คือผัก แล้วเราก็เสิร์ฟกับโรตีนะคะ นี่ค่ะกระบับของเรา ลองไปทำดูนะคะ แม่ย่าพริกแพงค่ะ เพราะว่าธรรมดาแล้วเขาต้องเอาไปย่างไฟนะคะ เขาต้องมีไม้ คือเขาจะต้องมีไม้เหล็กเหล็กนะคะ เหล็กยาวๆ แล้วเขาก็ เขาก็จะเอามา เสียบนะคะ พันกับไม้แล้วเขาก็ไปนี่นี่แม่ย่าก็จะใส่ผงนี่นะคะ ผงโซมากนะคะ แม่ย่าล้างมือแล้วค่ะ นี่ค่ะ รูปลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเคบับของเรานะคะ นี่ค่ะ เคบับของเรา ทานกับโรตีนะคะ นี่ค่ะทำง่ายค่ะลองพลิกแพลงดู พอดีไฟในห้องครัวมันดับไปนะคะมันก็เลย มองไม่ค่อยชัดนะคะที่สีออกเป็นดำๆค้ำๆไม่ใช่อะไรเพราะมันเป็นผงนะคะเนื้อเนื้อนี่เนื้อแพะข้างในเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ เคบับ นะคะถ้าแม่ย่าเรียกก็กะบับกะบับนะคะเรียกตาม ชาวอาหรับเขาโทษทีนะคะเดี๋ยวแม่ดาวทำ ทำให้ดูนะคะเพราะว่า นี่ค่ะ ลูกๆชอบทานนะคะแม่ย่าทำให้ทานบ่อยๆนะคะเพราะว่าเขา ไปไปสั่งซื้อตาม มาตามหรือว่าร้านอาหารเขาก็มีเขาก็อร่อยนะคะแต่พอดีเราฝึกทำนะคะแม่ย่าก็มาพลิกแพลง ก็ทานกับโรตีค่ะอร่อยค่ะ อร่อยเด็กๆชอบทานค่ะ ลองไปทำดูนะคะมีเนื้อบดนะคะแล้วก็หัวหอมนะคะแล้วก็ใบ พาสลีย์ค่ะบ้านเราก็มีค่ะเราก็เอามาผสมแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็เราก็มาย่างไฟ โอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ